ครับเรามาดูประวัติของนักมวยทั้งคู่ก่อนนะครับเพชรพนัส น.อนุวัฒน์ยิมนะครับชื่อจริงนายชาญชัยละม่อมนะครับเกิดวันที่ 20 มิถุนายน 2543 นะครับปัจจุบันอายุ 21 ปีมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหัวหน้าคณะและผู้จัดการอนุวัฒน์พดุงโพธ เทรนเนอร์เหมราชชาวไร่อ้อยนะครับสถานที่ฟิตซ้อมค่ายมวยน.อนุวัฒน์ยิม นักมวยในดวงใจก็ยอดพจน์น.อนุวัฒน์ยิมนะครับชกมาทั้งหมด 40 ครั้ง ชนะ 30 แพ้ 10 เสมอไม่มีนะครับแล้วก็ 3 ฟอร์มหลังมีชนะอนันตชัยสจิตประเสริฐชนะจุฑาเทพยอดธนูนะครับและครั้งหลังนี่ชนะแหลมโพรุจาอากาศหรือสิทธิ์คุณวสันต์ครับ ส่วนทางด้านของวัชรพลมีนาโยธินชื่อจริงนายวัชรพลดอนสิงห์นะครับเกิดวันที่ 25 พฤศจิกายน 2545 ปัจจุบันอายุ 19 ปีมาจากจังหวัดสุโขทัยครับ หัวหน้าคณะและผู้จัดการนะครับสุชยาขาวโชติช่วงนะครับผู้สนับสนุนคุณบุญเอกมีนาโยธิน เทรนเนอร์พันโทสุภาพบุญรอดนะครับสถานที่ฟิตซ้อมค่ายมวยมีนาโยธิน นักมวยในดวงใจนี่ก็วันเฮงมีนาโยธินนะครับชกมาทั้งหมด 70 ครั้งชนะ 43 แพ้ 25 เสมอ 2 3 ฟอร์มหลังแพ้คะแนนแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ชนะคะแนนยอดขุนพลสิทธิ์ครูเยี่ยมแล้วก็แพ้คะแนนอนันตชัยรถสวยจ่าเจตครับ
นี่แหละครับคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงวัชรพลนะครับมีนะโยธินน้ำเงินเพชรพนัสนอนุวัฒน์ยิม
วัชรพลนี่ก็ถอดแบบมาจากชนะเลิศมีนะโยธินรุ่นพี่ในค่ายเลยครับทรงมวยอาวุธมวยนี่คล้ายกันมากครับ ขยับเดินครับนี่ครับซ้ายหน้าออกไปก่อนครับเพชรพนัสนี่ประเภทอาจจะเครื่องร้อนช้าหน่อยครับ 4-5 นี่ตีไม่เลิกครับต้นๆนี่ป้องกันรับไปก่อนแต่ว่าอย่ารับเยอะนะครับไม่ใช่เงินอย่ารับเยอะนะนะมิงนะ
ใช่ <laughs> เอ๊ะสะดุ้งโอ้ตำราเลยนะครับเตะขาแล้วมีหมัดด้วยโอ้ทำไมแรงขนาดนี้โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอย่าโอ้โหระฆังช่วยก่อนโอ้
เอาละครับไม่แน่นะครับมวยไทย5ยกครับจะเป็นพระเอก2ยก3ยกไม่ได้อย่างที่ผมได้เรียนไปครับ
ครับเรียกว่ามาอย่างมั่นใจเหลือเกินครับวัชรพลจิ้มท้องก่อนเตะขาเอาเลยครับอย่างทำท่าจะแตกครับตอนนี้โอ้โดนหมัดไปอีกโอ้แต่เพชรพนัสก็ไม่ยอมนะครับพยายามที่จะออกแข้งแทงเข่าสกัดเอาไว้เหมือนกัน วัชรพลจะมั่นใจเดินเตะเดินต่อยเยอะๆนี่โดนเข้าไปก็มีสิทธิ์ยุบได้เหมือนกันนะครับ
กรรมการวิสูตรแกะแยกก่อน มาวัชรพลโอ้ยโอ้ยโอ้ยเตะขาอีกแล้วโอ้ย ไม่น่ารอดแล้วนะครับเพราะว่ายางแตกด้วยเอากรรมการวิสูตร
ไหวไหมไหวไหม
โอ้
ยังไหวครับยังไหวครับรอดไม่รอดครับแต่ว่าช่วงล่างเหมือนจะมีปัญหาครับเพชรพนัสโอ้ยโดนแล้วก็เน้นเลยครับเน้นเลยครับ
โอ้โอ้โดนหมัดอีกแล้วโอ้ยบนล่าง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 แม่แกไม่เลี้ยงเลยนะครับต่อยแบบไม่เลี้ยงไข่เลยนะวัชระอ้าวโดนโต้แล้วโดนโต้แล้ว
แข็งแรง แข็งแรงเหลือเกินนะครับทางด้านของวัชรพลนี้เบียดเข้าไปพยายามที่จะเช็คบินให้ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางด้านของเพชรพนัสออกมาฮึดแล้วนะครับมีศอกมีเข่าแทงเข้าไปโอ้ยแต่ว่าโดนขาที่อะไรนี่สะดุ้งเลยครับออกอาการให้เห็นครับทางด้านของเพชรพนัสทำให้ทางด้านของโอ้โห เอาเลยครับดอกนี้เตะขาเข้าไป
โอ้
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ลุกไม่ไหวแล้วอ่ะเอียงแล้วไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาแล้วกรรมการวิสุทธิ์บอกว่าไม่ไหวแล้วโอ้แกย้ำที่เก่าเวลาเก่าเลยนะครับ วันนี้เป็นนั้นว่านี่แหละครับแค่ยก3นะครับทางวัชรพลนะครับมีณโยธินเป็นฝ่ายชนะที่เรียกน้องเอานะครับเพชรพนัสนอนวัดยิม แม่นี่แหละพลาดผู้ชนะผู้แพ้นี่ต้องหามเลยทีเดียวเพราะว่าแกนี่แหละครับในเรื่องมวยไทยแล้วเนี่ยนะทุกส่วนสัตว์ ต้อง แข็งแรงและซ้อมต้องดีแล้วก็ต้องกันให้ได้การตกก็ไม่ได้นะครับวันนี้ นี่เอามาดูภาพช้าๆอีกครั้งหนึ่ง วัชรพลแดงเพชรพนัสน้ำเงินนะครับต้นยกก็สู้ได้ดี แต่ว่ามาจุดที่ ปลายยก2ที่แล้วโดนไปทีแล้วด้วยยกนี้ก็เลยโดนย้ำ แล้วก็ที่เก่าเวลาใหม่นะครับนี่ต่อย 1-2 ต่อยให้เปิดการ์ดก่อนไง เนี่ยตรงนี้เนี่ยและเล่นล่างเลยทีเดียวนะครับพังภาพเลยทีเดียวโอ้ หน้าตาบ่องแบ้วเลยนะครับทางเพชรพนัสเนี่ยโดนอัปคัตอีกหมัดหนึ่งแกต่อยตามตำราเลยต่อย 1-2 1-2 แล้วเตะขาด้วย แม่แก แต่ว่าเพชรพนัสแก ก็สู้ได้เต็มก็นี่แหละครับล้มไปด้วยกันแต่ว่าไอ้คนโดนเตะเนี่ยลุกไม่ไหวนะครับเนี่ยดูโอ้โหไอ้ลูกนี้นี่ หายากนะครับภาพสวยสดอันนี้นะครับ ในนามของ True4U มวยมันส์วันศุกร์วันนี้